เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้สึกไม่ต่างกับเรา เวลาที่ได้กลับบ้าน ความทรงจำต่างๆ ความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นกับสถานที่แห่งนี้ อาหารที่เคยทาน ที่ที่เคยอยู่ หรือผู้คนที่รายล้อม ล้วนทำให้ภาพความทรงจำในวัยเด็กต่างๆของเราได้ผุดขึ้นมาในหัวอย่างมากมาย มันเป็นความสุข มันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราโหยหาและอยากมาเยือนเสมอ ในที่แห่งนี้ที่เราเรียกมันว่าบ้าน และเช่นเดียวกัน ไม่ว่าคนเราจะโตมากแค่ไหน อายุจะผ่านไปเท่าไหร่ สิ่งหนึ่งที่เราโหยหา นั่นก็คือความเป็นเด็กในตัวของเรานั่นเอง ความประทับใจที่เราได้รู้สึกดี ได้สัมผัสจากการที่เรามองเห็นผ่านการเล่นกันอย่างสนุกสนานของกลุ่มเด็กน้อยกลุ่มหนึ่งในริมน้ำค่ะ ความสนุกสนานในครั้งนี้มีเพียงเขาและเธอ ไม่มีจอคอมพิวเตอร์ จอแท็บเล็ต หรือโทรศัพท์มือถือใดๆ เป็นเรื่องราวของความสุขที่เราอาจจะหาดูได้ยากในปัจจุบันนี้ แต่ก็ยังหลงเหลือให้เราได้มองเห็นอยู่ในสังคมต่างจังหวัดของบ้านเราค่ะ และอีกความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้น แม้ว่าเราจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่บทสนทนาการเข้ามาทำความรู้จัก ย่อมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอ ณ ที่นี่